สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มีมิกอ่าอันโตอันโตนะครับหนึ่งหกศูนย์สี่นะครับนะตัวนี้นำเข้าโดยบริษัท เอ็ม พี อี เป็นอันโตแท้นะครับเอฟเฟกเสียงดีเสียงหวานนะครับนะ อ่านี่ยี่ห้อเอฟเฟกนะครับไม่ต้องสืบนะครับเสียงดี นะครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์อ่าสิบไมค์สองสเตอร์นะครับสิบไมค์สองสเตอร์นะครับ มีเอฟเฟกในตัวนะครับ อ่าเป็น อี คิว ในตัวนะครับ อี คิว ก็ มี อี คิว นะครับแต่ปุ่ม อี คิว หายนะครับ แต่ก้าน อี คิว ยังอยู่นะนะครับปุ่มหายเฉยๆหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ตัวปรับซ้ายขวาตัวนี้นะครับเอียงนะครับแต่ปรับได้ซ้ายขวาได้มีคอมเพรสเซอร์ในตัวให้นะครับนะมีคอมเพรสเซอร์ในตัวให้อยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ช่อง คอมเพรสเซอร์สำหรับใครที่จะใช้ไมค์มีให้หกช่องนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ สไลด์ช่องสามใช้ไม่ได้ใช้งานไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้ อาร์ ซี อาจจะมีข้อแคกหน่อยนะครับแต่ข้อแคกแค่เริ่มต้นนะครับแล้วก็หนึ่งก็มีข้อแคกแค่เริ่มต้นนะครับแต่เขาใช้งานได้ดีนะครับผมนะสำหรับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับนะ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับผมนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับนะแบบโอนเงินนะครับหรือแบบปลายทางนะครับถ้าลูกค้าสนใจปลายทางบวกเพิ่มอีกสามร้อยบาทนะครับบวกเพิ่มสามร้อยบาทมัดจำสามร้อยบาทโอนมัดจำสามร้อยบาทด้วยนะครับผมนะมีมีขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับนะสภาพสวยใช้งานได้ดีนะครับ เครื่องไม่ได้ฉีดน้ำยามานะครับผมนะไม่ได้ฉีดน้ำยามาเป็นของทีมงานเลยนะครับผมนะ อันไหนใช้ไม่ได้ก็บอกว่าใช้ไม่ได้อันไหนใช้ได้ก็บอกว่าใช้ได้นะครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ สัญญาณ output นะครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับนะ output นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ เสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ปิดเปิดได้นะครับมีเปิดไฟ phantom นะครับไฟเลี้ยงไมค์สี่จุดแปดโวลต์ได้ด้วยได้ด้วยนะครับผมนะ โอ้ยราคานี้สุดคุ้มแน่นอนเลยนะครับใครหาอยู่แล้วก็จะ test ให้ดูนะครับแต่ละช่องเลย test อี คิว ให้ดูเลยว่า อี คิว ใช้ได้ไหมนะครับราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับใครหาอยู่รีบเลยนะราคานี้นะเป็นสินค้าฝากขายนะครับผมนะใครหาอยู่รีบเลยนะครับผมนะโอนเงินไม่เป็นถือเงินสดไปที่เซเว่นนะครับ อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นแหละถือเงินสดไปพร้อมบัตรประชาชนบอกว่าโอนเงินเข้านะครับชื่อบัญชีนี้วุฒิชัยวงนาล่านี้นะครับนะวุฒิชัยวงนาล่าก็คือนะครับไม่มีอ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่มีพวก โจรไม่มีอะไรแน่นอนส่งของแน่นอนนะครับผมนะถือไปหรือหากท่านอยากอุ่นใจก็เก็บปลายทางได้นะครับผมนะบวกเพิ่มสามร้อยบาทแต่ท่านต้องโอนมัดจำสามร้อยบาทนะครับนะเพราะของเป็นของชิ้นใหญ่นะครับของชิ้นใหญ่นะครับถ้าเป็นแบบโอนก็ สี่พันห้าร้อย บาทถ้าแบบปลายทางก็ สี่พันแปดร้อย บาท นะครับ โอน สามร้อย บาทก็ไปจ่ายกับขนส่งอีก สี่พันห้าร้อย นะครับนะ ก็ราคานี้นะครับ เสียงดี เอฟเฟกต์นี่ไม่ต้องสืบหรอก เสียงดีแน่นอนนะครับ ลูกเล่นเยอะ ฟังก์ชันเยอะนะครับนะ ปุ่มอะไรกดได้นะครับ กดต่างๆ กดได้แน่นอนนะครับ สไลด์ main สไลด์อะไรปกติยังแน่น แต่มี ที่สามแล้วก็สี่ข้อแคบนะครับ แต่ดังนะครับ ผมไม่ได้ฉีดน้ำยานะนะครับ มีสามคือใช้ไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองให้ฟัง เดี๋ยว test ให้ฟัง ใครสนใจ add ไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า หรือ add ไลน์มาได้นะครับผมนะ ใครไม่สะดวกโทรนะครับ แต่ถ้าโทรผมแนะนำโทรโทรเบอร์นะอย่าโทรไลน์เพราะว่าผมไม่ได้เปิดโทรไลน์ไว้นะครับ ก็แนะนำเป็นโทรเบอร์ ถ้าใครจะโทรหรือใครจะแชทมาก็แชทมาได้นะครับในไลน์นะครับผมนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไป test เสียงให้ชมกันครับ อ่ะมาชมกันครับผม ไล่ไปตั้งแต่สเตอร์นะครับ ลงไปนู่นนะครับผมนะฟังเสียงกันครับผม
บนฟ้า แห่งแสงจันทรา สบตายิ้มพาไว้วัน ทำบุญร่วมชาติจะ
โอเคนะครับ channel ที่สิบ สองนะครับ
จะมันมาจ้องมองตา สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอ
โอเคนะครับ ดังปกตินะครับ เอฟเฟกต์ออกนะครับ หมุนไม่มีข้อแคกนะครับ
เหมือนต้องหมด
อ่านะครับ
นางฟ้าหลุดมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้จ้องตาคู่ นั้น
โอเคนะครับผมนะ ก็ ทดสอบไปทุกช่องเลยนะครับผม
แห่งแสงจันทราสบตายิ้มพาไว้วัน
มีคอมเพรสเซอร์ในตัวด้วยนะครับ ลืมบอกนี่มีคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับในตัวนะ มีคอมด้วยในตัวนะครับ off ก็ปิดมาทางนี้นะนี่ มีคอมเพรสเซอร์ให้อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสำหรับไมค์หกตัวก็ถือว่า ใช้งานได้ดีเลยนะครับ มีคอมเพรสเซอร์ให้ในตัวด้วยนะครับผมนะ อืมลืมแจ้งไปลืมแจ้งไป อ่ะ
ร่วมกัน คงมีสักวัน จะมันมา
กลางกลางหนานะครับ แหลมชัดนะครับผมนะ แหลมใสชัดเจน
คนดีอย่างไรทำไมฉันจึงระทิง
นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ จะได้รู้ ว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ลูกค้าก็จะได้อุ่นใจซื้อไปไม่ข้อแคกซื้อไป ใช้งานได้ดีเนาะ เราลองให้ทุก channel นะฮะ
ยอดชายคนรู้หรือไม่มีใครรักอย่างซ่อนเร้น มีดีอะไรดวงใจฉันจึงบัง
อ่า ตัวนี้นะครับ มีข้อแคกตัวนี้นิดหน่อย
ก็เห็นหน้าคุณ
เดี๋ยวผมหมุนดูก่อนนะครับ ก็จะได้ให้ลูกให้ลูกค้าดูเลยนะครับผมนะ เพราะว่าบางทีมันไม่ได้ใช้งานนานนะฮะ
เลยโอเน แต่คุณ ไม่เคย
อ่า
แบ่ง
ปกติแล้วนะครับผมไม่ได้หมุนนานนะครับ
พระโสสวัสดิ์ผูกพันยามคุณยิ้มย้ำกับฉันเท่านั้นก็ สุขใจเลย
อ่ะโอเคนะครับดังนะครับ ก็ลูกค้าจะได้เห็นตำหนิเลยนะครับว่าเป็นยังไง
คิดไปแล้วหัวใจแป้วรักไม่มีแววจีรัง คุณดีอย่างไรทำไม
โอเค นะครับผมไปเรื่อยๆครับผม
ฉันลองรักเธอ ต้องเกิดสิ้นหวัง แม้ไม่รักก็อย่าทำเป็นเกลียด
โอเคครับผมนะใช้งานได้ดีนะครับ เอาไปใช้งานเครื่องไฟร้องคาราโอเกะตัวนี้ เสียงดีมากเลยนะครับผมนะ มีข้อแคกตรงนี้นะครับ
ตัดไม่ขาด พระโส
อ่าข้อแคก
ยามคุณยิ้ม กับฉัน
ข้อแคกอยู่แต่ว่าไม่มีผลต่อเสียงนะครับหมายความว่า นะครับก็เวลาเราเลื่อนขึ้นมันก็ขึ้นอยู่
จนเพลิดแล้วคิดไป
นะครับ จะเป็นข้อแคกแถวๆนี้นะครับผมแถวๆด้านล่างนะครับผมนะ อ่าทำไมผมไม่ให้ฉีดน้ำยานะครับถ้าฉีดน้ำยาไปเนี่ยมันจะ บางทีเราเลื่อนขึ้นเนี่ยเสียงมันจะหายนะครับเสียงมันอาจจะหายนะครับเสียงมันไม่มาตามที่เราปรับอ่ะนะครับผมเลยไม่แนะนำฉีดน้ำยาแล้วอันนี้ก็ให้ดูแบบดิบๆไปเลยนะ
รักก็อย่าทำเป็นเกลียดชัง สักวันคุณคงรู้บ้างว่ายังมีฉัน
อ่าโอเคตัวนี้นะครับผมนะ ให้ดูกันไปเลยนะครับไม่มีฉีดน้ำยานะผมไม่ฉีดน้ำยานะครับผมนะ อ่า channel นี้นะครับ ไม่ดังนะครับ channel สามไม่ดังนะครับผมนะ channel สามไม่ดัง อาจจะเป็นที่สไลด์นะครับนะต้องไปเช็คหรือฉีดน้ำยาดูแต่ผมไม่ไม่ฉีดให้นะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ channel นี้
มาสร้างกุศลร่วมกัน คงมีสักวัน
โอเคนะครับผม
มอง
อันนี้มีข้อแคกหน่อยนะ
ตา คุณดีอย่างไรทำไมฉันจึงระทิง เจ็บใจฉัน เสียจริง
นะครับเสียงดีนะครับเสียงดีเสียงชัดเจนดีเดี๋ยวมาลองดู อี คิว ดูนะครับว่าเป็นยังไงใช้งานได้ไหมนะครับ อี คิว นะครับใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เสียบช่องนี้ถึงจะมีปุ่มกด อี คิว นะครับ
ไม่ได้ อะไรดวงใจฉันจึงว่าหุ่นหลับตาก็เห็นหน้าคุณเห็นอยู่ ไม่ เว้น เพราะใจรักฉันอยากให้คุณได้เห็นว่าใจไม่เคยโอน
อี คิว นะครับอ่า อี คิว ก็ใช้ได้ปกติไม่มีข้อแคกเวลาสไลด์ขึ้นสไลด์ลงก็ อ่าปกติดีนะครับนะใช้ไม่ได้ Channel สามนะครับ Channel สาม ใช้ไม่ได้ นะครับใครสนใจไปใช้งานนะครับก็สามารถโทรสอบถามกันได้นะครับผมนะ ราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับนะราคานี้สุดคุ้มแน่นอนเทสให้ชมนะครับทุกช่องนะครับนะโอเคขอบคุณสวัสดีครับ